อีกหนึ่งแปลงนะฮะ อยู่หลังหลวงพ่อปากแดง เวลาเข้ามาเนี่ยก็คือเข้าทางหลวงพ่อปากแดงเป็นสวนมะยงชิด ขนาดพื้นที่9ไร่9ไร่กว่านะขนาดพื้นที่9ไร่กว่า ปีที่แล้วนะฮะ เจ้าของที่เนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะมะยงชิดพันทูลเกล้าเนี่ย ขายแค่ มะยงชิด ขายได้ 400,000 บาท ในที่แปลงเนี่ยมีอะไรมั่งมีมะยงชิดมีกระท้อน มี ลองกอง มีลิ้นจี นะ หลายชนิดมากเลยแค่ลำพังขาย มะยงชิดได้ถึง 400,000 บาทนะ เพราะว่าไงมันเป็นต้นไซส์ใหญ่นะ มันเป็นต้นไซส์ใหญ่แล้ว มะยงชิดพันทูลเกล้าเนี่ย เขาเพิ่งเก็บไปเนี่ยเพิ่งหมดฤดูไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย มันเป็นต้นพันธุ์ไซส์ใหญ่แล้ว สำหรับคนที่ คิดว่าเกษียณแล้วจะทำอะไรนั่นแหละคุณมาดู สวนนี้ได้เลยนะ เป็นสวนจริงๆนะอยู่หลังหลวงพ่อปากแดงด้านหน้าก็ ติดถนนคอนกรีต ด้านหลังนะ ก็เป็น ติดถนนอีกนะฮะด้านข้างก็เป็นถนนอยู่ใจกลางชุมชนไม่เปลี่ยวนะ อยากจะให้พามาชมข้างใน ต้นไซส์ใหญ่หมดเลย หายากนะฮะตอนเนี้ย ถ้าเทียบกับที่ดินแปลงที่ผมไปดูมาอีกที่หนึ่งเนี่ยสวยพอๆกันนะ แต่ มะยงชิด เมื่อเช้าที่ผมไปดูมาเนี่ยอันนั้นต้นเขาจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ ก็คิดดูถ้าเก็บผลผลิตได้เนี่ย1 ปี 400,000 10 ปีก็4 ล้านแล้วนะ10 ปี 4 ล้าน คุณแทบไม่ได้ต้องจ่ายอะไรเลยคุณซื้อมาเนี่ยนะฮะคุณซื้อ ที่ดินมา มันเป็นการลงทุนแล้วให้ดอกผลคุณมาได้เลยนะ ไม่คิดว่า ไม่ขาดทุนแน่นอน นู่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นกระท้อน กระท้อน ต้นขนาดยักษ์เลยนะฮะ แถบนู้นนะ นี่คือบรรยากาศด้านในนะฮะ ความที่ว่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่ขนาด9ไร่นะฮะ คนที่ดูแลก็ เป็นคุณแม่ คนเดียวอายุเยอะแล้วไม่มีเวลาดู หญ้าเยอะก็ จ้างเขามาตัดนะฮะ แกก็เลยบอกโอ้ ลูกๆเขาก็เลยบอกว่าให้ขายไปเลยแม่ นะฮะ ให้ขายไปเลย ไม่มีเวลาลูกเต้าก็โตแล้วส่วนใหญ่เวลา เรามีลูกเนี่ยดูดิความที่ว่า ไม่มีคนมาดูแลนะฮะ กระท้อนเนี่ยพันธุ์อะไรอยากให้ดู นู่นลูกกระท้อน ใหญ่มากนะฮะ พันธุ์ เขาบอกชื่อผมไว้อยู่แต่ผมจำไม่ได้พันธุ์อะไร ใหญ่มากลูกเป็นกิโลเลยนะฮะ เต็มต้นเลย กระท้อน ไม่ใช่อะไรแค่หล่นอยู่ตามพื้นก็เยอะมากแล้ว เห็นบอกว่าพันธุ์เนี่ย มีไม่กี่ต้นนะมีไม่กี่สวนที่อยู่ในนครนายกด้วย เดี๋ยวผมจะสอยมากินดู ว่าอร่อยขนาดไหน อันนี้บรรยากาศ รอบๆด้านหน้านะฮะ เขตของที่ดินเราจะสุดอยู่ตรง มุมนู้นนะฮะ แนวป่าไผ่ นี่จะมีสุดเขตอยู่ที่นี่ มุมนี้เลยมีคลองอยู่ สุดเขตกันอยู่ที่คลองส่งตรงนี้ จบกันที่ตรงนี้ตำแหน่งนี้เลยนะฮะ จากนี้ไปถึงบ้านนะฮะ สำหรับตัวบ้านเองนะฮะ อันนี้เราขายไปแล้วตัวบ้านนี้เฉพาะตัวบ้านนะคือขายบ้านทิ้งนะแต่ที่ยังเป็นของเราอยู่ นะ คือละ มันบ้านมันผุแล้วทางเจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่า ขายบ้านเลย ให้ร้านเขามารื้อเอาไม้ไปนะ ตัวที่ดินเนี่ย ก็ยังอยู่นะท่านจะได้9ไร่กับ2งานกว่านะที่ดินแปลงนี้9ไร่2งานกับอีกเศษของตารางวาเนี่ยนะ มัน ส่วนที่เป็นป่าคือ9ไร่ส่วนที่เป็นบ้าน2งาน กับ30กว่าตารางวานะ เดี๋ยวตัวบ้านหลังนี้ก็จะถูกรื้อไปนะฮะก็จะเป็น ที่โล่งละนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ คุณกรเบอร์โทร 086628900 นะคุณกร ติดต่อมาได้เลยครับ หรือท่านมีความต้องการที่จะ หาที่ดินแปลงเล็กๆก็สามารถติดต่อผมมาได้นะฮะ ที่แปลงเล็กๆที่ริมน้ำที่ อื่นๆผมมีหลายแปลงให้เลือกนะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะมี ขนาดพื้นที่9ไร่2งาน36ตารางวา มีลองมะยงชิด พันทูล9นะฮะ ลิ้นจี่พันจักรพรรดิ กระท้อนพันคานหาม นะ มังคุดเนี่ยต้นมังคุดแถบนี้นะฮะ มังคุดผลไม้อื่นๆรวมนะเฉพาะ อย่างที่ผมบอกว่า มะยงชิดเนี่ยขายปีหนึ่งก็ได้400,000แล้วนะ ผลไม้อื่นๆเนี่ยผมให้อีกประมาณ200,000ต่อปี คุณจะมีรายได้ปีหนึ่งประมาณ600,000ถ้าคุณทำนะถ้าคุณทำคุณจะมีรายได้ปีหนึ่งประมาณ600,000 บาทนะ